อีเซโนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปบ้านย่าแล้วก็ปีไปกินข้าวนะคะ
ค่ะ อันไหนดูฟันหน่อยค่ะ
วันนี้ออกแล้วค่ะ
วันนี้ฟันหลออีกแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้คุณแม่ปลูกดอกไม้ให้ใช่ไหมคะ ไปหลังบ้านเหรอคะ
ไม่ต้องไปนู่นก็ได้
ไปตรงต้นซากุระไม่ได้เหรอคะ
ป๊าป๊าต้องมาตรงนี้
อ๋อเหรอ โอ๊ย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 
อาทิตย์มาก็เล็กๆอ่ะ
อ๋อเริ่มบานแล้วเนาะ โอ้ทุกคน อันนี้เออข้างบนมันบานนะเพราะวันนี้มันร้อน มีอันนี้ด้วยนะ มี
กี่
มีเขาเรียกเดือนเนาะ มีเดือนด้วยนะคะ แล้วนะทุกคน ภายในอาทิตย์เดียวนะคะ เราอยู่ได้แบบทั้งหนาวทั้งลมทั้งฝนนะคะ แต่วันนี้ร้อนแล้วค่ะ น่าจะไม่หนาวแล้วแหละ นี่แปลงดอกไม้นะคะ ป้าย จะไปบ้านคุณย่านะคะ ใกล้จังเลย วิน่ารักดอกนี้น่ารักเนาะ เดี๋ยวมาขโมยไปปลูกที่สวนกัน <laughs> มาหรือ น็อกน็อก มาหรือ
No.
<laughs> ไม่อยู่ อร่อยไหม
これまだ庭草だからまだやんだな。
กินซูชิบ้านคุณย่าอีกแล้วนะคะ โอเมเตโตนี่มิจังโอเมเตโต
みゆちゃんおめでとう。
มิจังโอเมเต
乾杯だ。
はい、
โตคัมเปย
入れて。
入れて <laughs> 入れて
入れてた乾杯。
อันนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอย่างเนาะ
いくら。
อิกุระ
このドライなんだ、肉じゃん。
อาคาชนแก้วเหรอทุกคนเหรอ
なんだこれ。スーパードライ。
ให้อ่ะหนึ่งสอง
ここ変わったのか。
ให้ปูมันนะกะให้
はい、乾
乾杯。
กระเบ
杯。はい。
ย
ほい、じいちゃんほ
โอ
じいちゃんじいちゃ
い。
้
ん。
ย
バーガーモーカルの
モルカー。モルカルじゃなくてモルカ
モルカ
ーの ビー。
ワイワイにぎやか楽しいパーティーの始まりだよ。じいちゃんとった。
ね、これでちゃんときれいにしてた。
เห็นอะไรไหมคะ ดวงจันทร์กำลังกลับบ้านนะคะ ไปบ้านคุณย่ากลับมาแล้ว มืดทื่อๆเลย นี่ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย นี่กำลังจะเข้าบ้านนะคะ กล้วย กล้วยแปลว่ากลัวนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ในสวนของเรานะคะ ก็จะมีแสงสี พอเรามาข้างหน้าบ้านไฟมันก็จะเปิดเองนะคะ นี่ถึงแค่ตรง นี่เห็นไหมคะ มันเปิดเอง อะไรอ้วน นี่อีกคนนะ กลัว มีคนกลัวนะคะ มาจากบ้าน กลัวนะคะ นี่ในสวนของเรานะคะ ยามค่ำคืน